กวางรูซ่าจินยารูซี คุยอะไรกัน คุยอย่าง สวัสดีนะคะ สวัสดี ตอนเที่ยงมาได้กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีตอน จังโมงบุนี่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ด มาเด้อพี่น้องจ๋ามากินข้าวต้มจืดแดง นิดเดียวนึงหรอก อืม ลองคอกัน มาเด้อพี่น้องจ้า กับข้าววันนี้นะคะ ลาบหมูจ้าลาบหมูแล้วก็ ซุปหน่อไม้เบิ่งซิมซุปหน่อไม้ก่อน สวัสดีค่ะ พี่บ่าวสวนยาง มาเด้อกินกับบอก กำลังลงเวที <laughs> กำลังลงเวทีหิวหิวว่าจ้ะ ลาบหมู อืม อืม ซุปหน่อไม้แซ่บๆ ซุปหน่อไม้ อร่อยมาก คือเก่าอะ คือเก่าอันยังก็เขานิดนึง จะกินข้าวแป๊บจ้า ขอบคุณค่ะ ตามสบายด้วยนะคะ กินข้าวกินน้ำเด้อไม่สิเป็นลมนะคะ เอา <laughs> พักเสด็จลงถ้วยละ จะเป็นลมนะคะ กินข้าวเสร็จค่อยมาคุยกัน สวัสดีครูเต็ม สวัสดีค่ะ หนุ่มราศี ความโจ๊ะ ลาบหมู มักหนังหนังมัน ข้าวรอบสิ ข้าวรอบสิบเอ็ดโมงเที่ยงแม่นจ้ะ พอดีนะ พอดีคาบเกี่ยว รอบสิเที่ยงแม่น แล้วหนุ่มราศีกินแล้วบ่คะ ยังเหลือเยอะชั่วโมงอยู่หมายความว่าจังไดเนาะ หมายถึงเก็บชั่วโมงบ่คะ อืม เก็บไปเรื่อยๆนะคะ สู้ๆเด้อ แล้วเอา นี่ฮะ อืม จะไปแก้ให้ สวัสดี ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แวะมาเรื่อยๆประมาณ ซุปหน่อไม้ มันปกเขา ตรงนี้มีแต่ลาบหมูในเขามีแค่นี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดโป้งบ่อันเห็นนั่นช่องไหนเนาะอันซื้อแอคเข้า ช่องหนึ่งเนาะเพิ่นตั้ง เข้าเข้ามาอย่าลืมกดโป้งนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่เต็มสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะแวะเข้ามาให้กำลังใจพี่เต็ม มากินข้าวนำกันเด้อจ้า สวัสดี ยี่สิบหก ท่านนะคะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต็มน้ำเด้อจ้าพี่น้องจ้า หลายจั่งซี้คือสิกินเบิดเนาะบัดนี้ คือว่าตักน้อยน้อย <laughs> พี่เจมทำอะไรมากินข้าวจ้า กินข้าวนะคะ ทานข้าวเที่ยงนะคะ ซุปหน่อไม้แบบแซ่บ คือหลุด คือหมุน จังไหนจังอินเทอร์เน็ตหมุน ไม่ชัดแต่มัน จังไดจังเสด็จตกหาด <laughs> จังไดอินเทอร์เน็ตเสด็จตกหาด อืม อืม แครอทหวานมาก กินหลายๆสิได้มีแฮงดำนา ต้มจืดนะนี่แกงจืด อิ่มเด้ อิ่ม อิ่มแฮง อืม หัวแครอทหวาน ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า กินทุกเม็ด ถ้วยใหญ่อันนี้ซื้อมาต้มมาม่าพี่น้องจ๋า หลายคนถามว่า ถ้วยคือใหญ่แท้ ซื้อมาต้มมาม่าเริ่มแรกนะ ซื้อมาไว้ต้มมาม่า ที่โรงเรียน อืม เสียดาย เผื่อจะเป็นแกงถ้วยหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆ ยกซด ผู้ไทยเพิ่นบอกว่าสดได้ผู้ไทยเพิ่นบอกว่าสูด เอาบ่วงมาสูดน้ำดู สูด แล้วมีบอกว่าสด เอาบ่วงมาสูดน้ำ แซ่บจนจมสูด บ่แม่นสด ผู้ไทยอ่ะ บ่มีของหวานมื้อนี้บ่มีผลไม้ ฮ้อนก็ฮ้อน กินข้าวแล้วต้องได้กินหวานเนาะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเติมมิวสิกนะคะ ฮะ มันอากาศเอา สวัสดีคุณเมล่านะคะ เมโร กาแฟ <laughs> บ่แม่นน้ำเปล่าเด้ กาแฟดำ บิสเก็ต
ยังไม่ถูโต๊ะเด้อ ปอไหนนี่ยังไม่ถูโต๊ะ
ปหนึ่งปสอง ไปมาปหนึ่งปสองแล้ว
อิ่มแล้ว สวัสดี สิบหก ท่านตอนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับสองไลค์วันนี้นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ P'TEM เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ P'TEM ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะพี่น้องจ๋า กินข้าวแล้วบ่เนาะพี่น้องจ๋า อ่า สิบสาม ท่านที่อยู่กับ P'TEM ตอนนี้ทานข้าวกันหรือยังคะ อิ่ม
เอาอยากเอาผ่านไปกันลูก อานะสอง
กินข้าวกันละบ่น้อพี่น้องจ๋า P'TEM เพิ่งอิ่มนะคะ วันนี้เมนูวันนี้นะคะ ก็อ่าลาบหมูแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดลาบหมูแล้วก็แกงจืดนะคะ พอดีว่าอยู่ครัวเพิ่นก็มีกับข้าวมาจากงาน อันพอดีในบ้านมีงานสีดำเนาะเขาเขาจะเอากับข้าวมาให้เนาะบ้านวัดโรงเรียนค่ะนะเพิ่นเอากับข้าวมาให้พี่น้องจ๋าแต่ P'TEM อันกินบ่ได้นะคะ เต็มบ่ได้กินอัน ไม่กินอาหารที่อยู่ในงานสีดำแล้วก็มาจากงานสีดำเนาะแล้วก็เป็นพวกอิหยังของเส้นของไหว้พวกนี้นะ P'TEM สิบ่กินนะคะ สวัสดียี่สิบท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณอ่ายี่สิบท่านที่เข้ามาหา P'TEM วันนี้นะคะ ขอบคุณกำลังใจสำหรับไลฟ์นี้นะคะยี่สิบท่านที่แวะมาให้กำลังใจ P'TEM ในวันนี้นะคะ P'TEM สวัสดีจากจังหวัดนครพนมอำเภอธาตุพนมนะคะพี่น้องจ๋ามามาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาแนวไปวันมาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ่าเฮ็ดแนวพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณอ่า เอฟ ซี P'TEM นะคะ ขอบคุณคุณเติม Music Official นะคะ ขอบคุณคุณเมรอนะคะ ขอบคุณอ่าหนุ่มราศีนะคะ ขอบคุณพี่บ่าวสวนยางเด้อพี่น้องจ๋าเพิ่นอันเพิ่งลงเวทีเพิ่นว่าเพิ่นขอจอดกินข้าวนะคะอันบ่าวสวนยางของเฮาเนาะพี่น้องอ่ากินข้าวได้ยังเนาะพี่น้องจ๋าสิบสี่ท่านที่อยู่กับ P'TEM ตอนนี้นะคะ ทานข้าวกันหรือยังจ้าที่รักจ๋านะคะพักกินข้าวกินน้ำเด้อภายกำลังเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะพี่น้องจ๋า P'TEM ก็เพิ่งกินอิ่มนะคะ กินหลายๆตอนแรก P'TEM ก็สิออกไปดำนาคือเก่าแล้วพี่น้องจ๋าเมื่อวานนี้ออกไปค่ำนะคะ ออกไปค่ำหยังเมื่อไปก็เลยอันเหยียดหลังข้าวหนึ่งแบบมาจับมอเตอร์ไซค์พาเอ้ารถมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดได้เอามอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันอืมก็เลยซ่าก็เลยออกไปใส่มื้อนี้ว่าสิออกไปเร็วๆเนี่ยจังหน่อยน้ำก็บ่ไหลน้ำก็บ่ไหลเมื่อคืนนี่น้ำประปาไม่ไหลตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนเช้าเป็นดีว่ามีน้ำในถังอยู่นะคะถ้าแม่นซั่นละโอ้ยบ่มีน้ำอาบมาทำงานแบบเมื่อเช้านี่ค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณยี่สิบท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้ P'TEM นะเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ P'TEM ในการทำช่อง YouTube ต่อต่อไปนะคะพี่น้องจ๋าเดินทางมาทางนี้แล้วเนาะ <laughs> เดินทางมาเส้นทางนี้แล้วนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนก็แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจในการเดินทางสู้ต่อไปนะคะใครที่เก็บชั่วโมงค่ะใครที่เก็บชั่วโมงกับสู้ๆต่อไปนะพี่น้องจ๋าตอนนี้ P'TEM กับผ่านชั่วโมงแล้วก็ อันบ่หมานคือเพิ่นเนาะบางคนเพิ่นบอกว่าได้มื้อละสอง สาม สี่ ห้าเหรียญแป๊บเดียวลอยๆเพิ่นว่า P'TEMยังบ่ฮอดไสเลยตอนนี้ยังอยู่วังเก่า <laughs> อยู่วังเก่าพี่น้องจ๋าไปเรื่อยๆกับ P'TEM ก็จะไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณยี่สิบเอ็ดท่านนะคะที่จอดอยู่กับ P'TEM ตอนนี้นะคะพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้ก็วันหยุดวันเสาร์นะคะนัดกันนัดกันกับน้องสิออกทริปไปป่านะคะสิไปป่าเนาะวันนี้พอดีนัดอันอันบอกส่วนอย่างมันจะไปขึ้นเวทีซอยเพิ่นอันสิไปร้องเพลงซอยเพิ่นมื้ออื่นนะคะเก้าโมงนะคะ P'TEM จะออกป่าต่อเต็มสิบ่ได้อันอยู่นำดนเด้อ P'TEM สิอยู่ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาทีนะคะมื้ออื่นเช้าเนาะเก้าโมงเพราะว่าเพราะว่าอ่านัดกันเก้าโมงครึ่งนะคะออกเดินทางเก้าโมงครึ่งขอบคุณยี่สิบท่านที่อยู่กับ P'TEM ตอนนี้นะคะกับเวลายี่สิบหกนาทีนะคะเดี๋ยว P'TEM สิขอเอาถ้วยเอาจานไปล้างกันละกันเนาะวันนี้ก็พามามาชวนพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนกินข้าวนะคะมื้อแลง P'TEM สิออกไปดำนานะคะไปให้กำลังใจ P'TEM ด้วยนะคะ P'TEM จะออกไปดำนาเหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋าก็สิออกไปดำนาคือเก่าฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะตอนเย็นนี้นะคะไปดำนาช่วยกันนะคะทุกคนคะขอบคุณสิบห้าท่านที่อยู่กับ P'TEM ตอนนี้นะคะเดี๋ยว P'TEM จะขอตัวไปล้างถ้วยแล้วนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมสำหรับไลฟ์นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม P'TEM นะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่คอมเมนต์นะคะฝากกดอ่าฝากติดตาม P'TEM ต่อๆไปด้วยนะคะมีอะไรกิน
มะม่วง เราจะมาขโมยเจ และเราก็ก็จะขโมยช้อน และเราก็จะขโมยมีดขโมยทุกอย่างยำใช่ไหม
เออจังแซ่บมากับพี่แขกสำหรับไลฟ์นี้นะคะ P'TEM ขอตัวแล้วนะคะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วนะบ๊ายบาย